สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ตอนนี้น้องสลากับน้องกรเข้าครัว
สวัสดีปะลุง
เพิ่นเข้าครัวทอดไข่เมนูง่ายๆเลยมื้อนี้ ป๊าด ถือกลิ่นหอมห่วยเลย ไข่เฮา
อุ้ยบักกี้ดื้อยังแต่หัวแม่
แต่เลี้ยวหาอาจสิบ่เห็นไข่ปะลุงเอ้ย เห็นแต่ติ๊บข้าวไร้ซ้ายอยู่ <laughs> สามสี่ติ๊บเลย
เอาโป้งเลยแหละเลย
สุกแล้ว
แม่ไม่มาสิไหม
ใช่ความมักใหม่ มันใหม่เกินบ่
เป็นบ่เนี่ย ไว้ไว้ไว้
ไปไป
บูบู
โอ้โหเมียข่อยเฮ็ดงามขนาดเลยโอ้
ไว้
บ่ธรรมดาเด้นี่เห็นบ่บ่ค่อยเข้าก็ได้
อืม เนอะ
คันเข้าแล้วบ่โธ่
อุ๊ยเน่ามั้ง
ยัง
เฮ้ย อย่าว่าแต่แม่
ยังลูกยังยังมามาพอสิไปแกงกล่อง โดยโดยโดย
อย่าว่าแต่แม่
ใช่ เมียนเทียงเจียวเจียวอยู่
อย่าว่าแต่แม่
พอแล้วน้ำมันหลาย เจียวเจียวเจียวอยู่บัดนี้แกงปลากระป๋องพี่น้อง ใส่เสียนใส่ซ้ำหรือเปล่า
ลุงมันมักกินเส้น
ใส่สามเลย อาหารแรงแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น แล้วก็ทอดไข่
ให้ก่อน
สุกเยอะ เออเย็นแล้ว
ทุกคนจะออกแต่ไกลอย่างเงี้ย
กายสิสุก เย็นเลยพอ
ก็สิตกตลาด
แกะปลากระป๋องก่อน อากาศหนาวพี่น้องต้องกินแนวแต่ว่า สดร้อนๆ การกินปิ้งกิน จีกินอิหยังนี่ปู้บ่อยากปานใด อากาศหนาวนี่มันแข็ง มันกระเด้งมันแข็งมันต้องกินแบบ แบบนี้เลย สดร้อนๆเลยไอ้ทวนๆแล้วปู้ค่ะเอาลงหรือบ่
ไม่รู้ ล้างมันเลย
เสียดายเนาะ เอาเน้นน้ำ
อย่าถิ่มลงอันนี้เด้อ
น้ำละลาย
อย่าไปถิ่มนอก
นะตั้งไว้ก่อน
แม่เราจับถิ่มลงในขยะมันจูไปทำไม
มันแนวเนาะ ป้าตัวนำลายตัวแล้ว
มี
พอดีเอาเสร็จเนาะ
บ
โดยลูก
มี
นี่โอ้
บ
ล้างเอาเมิดเลยของแซ่บ
ผ้าอันลุงนี่ก็ไปเมียนกันแบบ ไม่เก็บเข้ามา
ลืมไปมะกรูด ใบมะกรูดใส่ก่อนใบมะกรูดกัน ใบมะกรูดตาก แห้ง มันจะหอม ใส่ถ้วยก่อน สีโครง
ใส่ลูกไปดูเสือมันเก่ง
ใส่แล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วอย่าใส่ไร
แต่ค่อยแกงมันนะค่อยก็ใส่เลยนะผักอีตู ใส่หมดบ่ อีตูลงไป ไอ้อันนี้พดจังเอาลงเนาะเสียดเนาะ
นับ
ยังไม่ได้ปรุงเด้อ
นับ
เอาลงไปกินปะ
อ่ะ แม่ปรุงบ่นี่
โอ้ย
โอ้ย กินได้ไหม
ไป ไปไปกินลูกไป
ไปกินกับแม่ไป
ไป จะสมเบิดยัง
ไข่ก็สมบ่ดิ บ่ลูก ว่าเป็นแต่อย่างเดียวนะ ชมไข่ก็สมปลาดุงเลยสิกินหยังซะบ่ได้บ่กินแน่กินแน่
เล็ก ไต นม
นม ไข่ก็สมอิหยังลูก
เอาข่าวหายค่ายป้าก่อน
บ่ บ่กินบ่กิน ไข่ก็บ่กิน
ป้าไปนอนซะ
ไปนอนคันบ่กินน่ะ เดี๋ยว อ่ะลงดูลงดู ลงดูยาน้ำร้อนนี่
หมอเจ้าบุญผล
ฮะ หมอบ่บด ก็ใส่ไฟบ่ละ แล้วมันก็โปด
เอาลูกเจอโทรศัพท์ ไปไปไว้
เนี่ย
บี
ปิดหยัง
มอน
เอาหมอมาปิดบ่ เอาฝาหมอปิดอีก นี่อันนี้ ปิดบ่ อ่าปิดก็ปิดอ่ะ เห็นไผพาเห็ดจังหู เห็นไผพาเห็ดจังหู ฮอดปิดฮอดเปิด
คนเถาน้อยมันก็เจอเบิดนั่นแหละ
เก่งแท้
อืม
ใส่
ติดเขาเป็นเนาะ
<laughs> ทีมก่อนเลยใส่ เอาไปเชื่องไว้นะเฮ้ยมันจึงอุ่น อันนี้เย็นหมด
บ่ายหกโมงจังหนึ่ง
ข้าวเย็นแน่หนึ่งนะเพราะว่าตัวนี้เขาฮ้อน
เนาะไปเนาะ หกโมงจังหนึ่งกินเนาะ
อืม ยามเช้าเขาแปดโมง
บ่ได้เลยยามเช้า
หยัง หยังลูก หยัง มีด โอ้ยแม่นี่เอามาปรุงบ่ไว้เนาะ โอ้แม่ แม่นี่เนาะ แม่นี่เนาะ เอาลงบ่นี่ แม่นี่เนาะ อย่าคิดนะนั่น
ไปไม่เอา
ไปนอนก่อน ปวดแต่จักเสียงดังอุกๆเลย
มันเวียนปวดถึงเหือนหมด
โอ้โหผมเพื่อนเลย ข้างหลังข้างหลังเอาแก้งลงมัน เอาใส่โลดยังเคยยังบ่ได้เคยใส่แต่เกลือ
ตัวใส่ลายบ่
เอออย่าเพิ่งใส่เติมก็ตามบัดซีมยัง เพราะว่าตัวเก่ามันมักจางได้แกงปลาปองก็เลยใส่เกลือหลาย
โอ้อ้าชิ
เนี่ย เนี่ย เจ็บยังนี่เนี่ย เจ็บท้อง
กิ่วมาเลย
เจ็บท้องแบบไหน
เฮ้ย ถอด ตอนสิลงมันสิอืดก่อนกระลุงลงมาแล้ว
เออ ลงมาจังเอาลงเลย โป้งโลบบ่มันสุกนะ โดย โอ้มีอีกเลย
จะไปใส่ผักหอมบัวหอมปอเห็นไหมคะ
หัวมันนั่นคักเขาวะ พิงไพ่ไปน้ำปลาลุงเฮ้ย อืออือ มาหน่อยพิงไพ่น้ำหนาวหนาวอีหลีโอ้ย
หาหมอ
มื้อหน้าสิหนาวกว่านี้อีกเนาะ คิดว่าหรือว่าสิกลับขึ้นมาไข้นะบ่
จะได้เขาเจ้าชีวิตมันสีดาวหอวันที่สามปลาย
พูด อันนั้นน่ะกระเต็กมื้ออื่น
มันนี้ก็สิบหก
มื้ออื่นสิบหกมื้อนี้สิบห้ามื้ออื่นเป็นวันเลขออก ไปบ่ไปซื้อบ่ ปิดแม่ปิด
แม่ละ แม่ละ ว้าว
ปิด เว้าดู
แม่ละ ดื้อเลยค่ะอย่าดื้ออย่าดื้อป้าลุงบ่แพง
อย่าดื้อป้าลุงสิบ่แพงป้าลุงสิบ่แพง
อย่าดื้อ
สิหลุดมือเพาะซะดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าเฮ็ด
แม่นบ่นี่รถเขาลุงบ่ไปส่งดู
โอ้ยก็มีไผอยู่ตารถยังบ่เห็นจักคนสิไปโชว์
น่ะมันคือเสียงรถมา
เออก็เห็นตารถก่อน ปลากระป๋องแกงปลากระป๋องนี่สุกเลยพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้เอาเส้นลงเนาะ เส้นนี้สิทาให้ลุงกับเสาเอื้อยมาก่อนเนาะเอายามันอืด ก็เลยยังบ่ได้เอาลง ถ้า คนมาคบกันจังเอาลงซะมันสิอืดมันสิบ่เป็นตากินหยังเออกระยากินแล้วจ้ะเนาะ ก็เลยตอนนี้ค้างไว้ซื่อๆพี่แต่ หมอพดอวดๆเลยโอ้ย บอกของมาเบิ่งใกล้เนาะ แต่ยาเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนบ่ได้เป็นตาแซ่บดอก สุดร้อนๆคันเอาแกง คันเอาเส้นใส่ก่อนยามมันอืด ต้องคนมาพร้อมแล้วก็เอาเส้นลงไปเลยมันตักเลย เนาะเท่าก่อน แซ่บๆเลย กินหยังหิวข้าวบ่เนาะทางนี้ <laughs> ทางแกกินหมากโทเฮ
หนาว
แกกินในมัน น่ะเอากล้วยนะมาปิ้งเลย กล้วยกับกล้วยดิบมันบ่เป็นตากินเนาะ มันบ่คือกล้วยสุก โอ้ยอวดๆเลย
น้ำโคกก่อนได้
เออเปิดไว้ เสร็จแล้วปรุงรส มันเลยจังข้างไม้โอ้ ปรุงเลยจังข้างไม้เนาะเนาะแม่เนาะ
ลงบ่
เออขอยว่าปรุงบ่แล้วสักหน่อยน้ำสิแห้ง คลิปนี้ก็ขอลาก็เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าน้องสลาและก็น้องก้อนสบายดี